นะอาญาทอไทยจูมือ ดินน้ำมันกันดินของกัมพูชา ดูไหมประชาชนของไทยมึงมีตาไหมสนานของมึงมีตาดูไหมแต่ว่าดินของนี่มันผ่านฐานนี่คือฐานของกัมพูชาทั้งหมด ไม่ใช่ดินของไทยอยู่ไทยอยู่ทางนู่นประมาณ ห้าร้อยเมตรวิธีนี้ เอาทหารมึงมาทำอะไร ทหารสันดานของของมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่ของแดนที่กัมพูชาเนี่ย ประชาชนอยู่กัมพูชาอยู่ทั้งหมดแล้วแต่ว่าแดนที่นี่ คือเป็นแดนที่กัมพูชาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมึงเอาทหารมึงตำรวจมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่ฮะ
สบายดีพี่ๆทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้ามื้อนี้น้องรัฐมีคลิปอยากให้พี่ๆได้ดูได้ชมด้วยกันทุกคนชาวกัมพูชาทุกคนออกมาประท้วงพี่ๆทหารฝั่งไทยทุกคนรื้อลวดหนามออกหมดทุกคนว่าเหตุการณ์คลิปวิดีโอจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่ล่าสุดเลยพี่น้องใหม่ๆหมาดๆทุกคนมาดูมาชมพร้อมๆกันเลยว่าจะเป็นยังไงทุกคนในเหตุการณ์ อ่าวันนี้เนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมพร้อมๆกันเลย
គ្រប់ដាច់បាទនងចានទាំងអស់មកជួយគ្នារើបន្លាលុះវាចាញ់បើថាវាដាក់បានវាពាត់បានអញ្ចឹងមានន័យថាវានឹងយកទៀតហើយបាទឥឡូវយើងដកចេញបាទ បាទយកលបងលុះវាចេញបាទ បាទឥឡូវនេះបាទកម្លាំងប្រជាជនយើងច្រើន បាទអត់អាចវាយបានទេបងបាទសុំទោសបាទ បាទអាក្រក់ណាស់បាទនេះអាក្រក់ណាស់ប្រុងពាត់យកដីខ្មែរអីក៏ពាត់យកអីក៏ពាត់យកច្រើនយ៉ាងនេះដីខ្មែរប្រទេសខ្មែរប្រជាជនខ្មែររស់នៅរាល់ថ្ងៃវែងគិតអីណាខ្ញុំសួរអាជ្ញាធរគិតអីគេអាជ្ញាធរអាជ្ញាធរថៃអាជ្ញាធរថៃគិតអីបាទនេះ អាជ្ញាធរថៃគិតអីគេដីខ្មែរស្រស់ស្រស់ណាអាជ្ញាធរថៃជួយមើល ดินน้ำมันกันดินของกัมพูชา ดูไหมประชาชนของไทย มึงมีตาไหมสนานของมึงมีตาดูไหมแต่ว่าดินของนี่มันผ่านฐานนี่คือฐานของกัมพูชาทั้งหมด ไม่ใช่ดินของไทยอยู่ไทยอยู่ทางนู่นประมาณ ห้าร้อยเมตรวิธีนี้ เอาทหารมึงมาทำอะไร ทหารสันดานของของมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่ของแดนที่กัมพูชาเนี่ย ประชาชนอยู่กัมพูชาอยู่ทั้งหมดแล้วแต่ว่าแดนที่นี่ คือเป็นแดนที่กัมพูชาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมึงเอาทหารมึงตำรวจ
เอาใจส้น
ถอยไม่ได้พี่ถอยไม่ได้
ผมจะมาชอบเคียงกันในหมดปลา ชอบให้มั้ง
ยังไงผมถอยไม่ได้ ไม่ได้ถอยไม่ได้ผมถอย ผมอยู่ที่นี่แหละ ไม่ได้
ไม่ได้เฮียนจ้านะ ข้ากับเพื่อนยนต์
ไม่ได้พี่ไม่ได้ ไม่ได้
น้องจ้างบอกน้องจ้างไงตีมาไพ่พรำแค่ผมใบเมาปีกันละ แต่เห็นไทยมาน้องจ้างจ้านะ ช่วยเสียว่าปอน ยอมลวมาได้ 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 ช่วยมาช่วยมาบอกปอน ขโมย สัตว์กับเพลิง สัตว์กับเพลิง ป้ากันกับเพลิงปิงนั่ง กับเพลิง กับเพลิง นี่ เมื่อหาย สัตว์กับเพลิงก็ไป
ไปเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
บอกปรก็คำตุบได้แต่ตุบอัชเนเต้คนีเกจาน ของพี่พี่เอาอะไรมา ฮะ พี่เอาอะไรมาอ้าง ฮะ พี่เอาอะไรมาอ้างเอาไปเป็นที่ของพี่อะ
มีพวกอาเจ้า
ผมโอนมือ เลียนเปลี่ยนตั้งไง เลียนเปลี่ยนตั้งไงបងប្អូនឈឺចាប់ណាស់ឈ្លានពានទាំងថ្ងៃបើសួរថាព័ត៌មានខ្មែរឆ្លើយថាស្ងាត់ស្ងាត់ស្ងាត់យ៉ាងម៉េចស្ងាត់តាំងម៉េចក្រសួងការពារជាតិក្រសួងការពារជាតិស្ងាត់យ៉ាងម៉េចស្ងាត់យ៉ាងម៉េច លួចតែយ៉ាងអស់ហើយ
អីនេះហើយបកែដាក់នោះឥឡូវរើបានរើយកមកលក់អេតចាយហ្នឹងហើយបកែដាក់ឥឡូវមានស្មើដៃគ្នាដកបានហើយដកបានលក់អេតចាយ។
โอ้โห พี่น้องนี่คือประชาชนชาวเขมรทุกคน คิดจะเอาให้ได้ทุกคน ชักชวนกันเนาะชาวบ้านมาประท้วง มาอ่าประท้วงทุกคน ทำลายลวดหนามของทหารฝั่งไทยทุกคน คือเห็นแล้วแบบนี่แหละทุกคนนิสัยของคนที่อยากได้ของคนอื่นนะ ถ้าคุณคิดว่า อ่าแผ่นดินนี้เป็นของคุณจริงๆเนาะทำไมคุณไม่เอาหลักฐานมาโชว์ว่านี่คืออ่าแผ่นดินคุณเนาะทุกคน คือทางพี่ๆทหารฝั่งไทยนะ คือเขาทำนะทุกคนทำถูกเขาทำถูกแล้ว เพราะว่าดินแดนนี้ก็เป็นดินแดนของเขาทุกคน แทนที่คุณจะสำนึกบุญคุณเนาะที่ประเทศไทยยอมให้คุณมาอาศัยอยู่เป็นอ่ายี่สิบสามสิบปีทุกคน แทนที่จะรู้บุญคุณเนาะยังทุกคนเนรคุณเข้าอีกทุกคนยังอ่า รณรงค์กันทุกคนเพื่อมาประท้วงประเทศไทยทหารไทยสำไม่หนำทุกคนยังรื้อลวดหนามที่ประเทศไทยเขากั้นระหว่างชายแดนออกหมดทุกคนเห็นแล้วแบบ ป๊อดพี่น้องนี่แหละคือคนเขมรเนาะ คือเหลี่ยมเยอะจริงๆทุกคน อ่างานนี้ทุกคนทางฝั่งไทยจะทำยังไงต่อเนาะพี่น้อง คือบอกได้เลยว่าเขมรนี่คือ นิสัยนี่อยากได้อยากดีของคนอื่นจริงๆทุกคนเห็นคลิปวิดีโอแล้วแบบ โอ้โหสุดจริงๆเนาะทุกคน เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ เอฟ ซี มาดูมาชมคลิปวิดีโอที่ชาวเขมรทุกคนพร้อมใจกันสามัคคีกันทุกคนออกมาตอบโต้ทหารฝั่งไทยออกมาประท้วงว่าประเทศไทยเป็นคนขโมยดินแดนเขาไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอจบเพียงส่ำนี้เด้อจะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน